กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะเริ่มต้นมื้อใหม่อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมามัดเข้าซ่อยน้องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อยู่บ้านนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงนาของน้องชายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นาของแม่นี่แหละพี่น้อง เมื่อก่อนกะบ่าวไกรสรกะได้มาเฮ็ดตั้งแต่น้อยๆพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ไปกรุงเทพกรุงไทย ก็บ่ได้มาเฮ็ดนำพ่อนำแม่เลยเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือนาที่เกี่ยวไว้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาพาพี่น้องมามัดเข้านั่นแหละ มัดเข้านาท่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้คือน้ำส้างเนาะพี่น้องเนาะ น้ำส้างแต่เมื่อก่อนนะ แต่เฮายังน้อยนะ ได้มาใช้น้ำส้างอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทั้งกินทั้งอาบเนาะ แต่คราวบ่าวไกรสรยังน้อยเนาะพี่น้อง ใช้น้ำส้างนี่แหละอาบ ทั้งอาบทั้งกิน คิดเห็นแต่คราวยังน้อยเนาะ โอ้ย ยามไฮ่ยามนานี่กะบรรยากาศกะหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย เวลาสิอาบน้ำก็ต้องได้หุบเฟืองมาดังไฟพู้นแหละ อากาศมันหนาวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ขี้เดียดเด้ บ่เห็นจักเทื่อ
มาฮอดเถียงนาแล้วเด้อ
ขอเงินนำเจ้ามาเกี่ยวข้าว
ฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องเอ้ย
นามีแต่กระป๋อง
นี่ก็มาฮอดยายเฒ่าอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกชายก็จักไปทางใด
บ่เห็น
อยู่ผู้เดียว มามัดเข้าซ่อยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิกินข้าว แนวอยู่แนวกินก็มีหยังแน่ กำลังสิกินปั้นเช้าเด้อพี่น้องนี่นะ ตัวทอดกบ ทอดเขียด ทอดปลารสก็มีพี่น้อง แกงไก่ มีแจ่วนำ มา มากินข้าวนำกันเด้อ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเอาตอกไปแช่น้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแช่อยู่น้ำสางนี่แหละพี่น้อง
หลังจากนั้นเราก็มามัดพี่น้อง มัด มัดไปเรื่อยๆ ได้ประมาณ2ไร่ อันนี้ก็คือน้องชาย น้องชายเป็นคนหาบพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่หลายขนาด หาบไปเถียงพู้นล่ะพี่น้อง เพื่อสิแล้ว 2-3ไร่ก็เจ็บบ่าไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย
นาใกล้ทางพี่น้องเอ้ย มัดเข้าก็บ่แล้วง่ายจักเทื่อดอก มีแต่รถแล่นไปแล่นมานี่ก็แนมเบิ่งแต่รถพี่น้อง
อันนี้ก็เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ลงมามัดข้าวช่วย ย้านฝนตกรำ
คิดเห็นตอนสมัยก่อนเนาะพี่น้อง ตอนที่บ่าวไกรสรยังน้อย แถวนี้น่ะก็มีแต่ป่ามีแต่ดงเด้พี่น้องเอ้ย ดงแถวนี้น่ะเป็นดงทึบดงหนาเด้พี่น้อง มาปัจจุบันนี้เป็นไร่เป็นนาไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็เป็นป่ามันป่าอ้อย
หลังจากที่มัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ขนมากองไว้อยู่หม้องเดียวก่อน ขนมาไว้อยู่หม้องเดียว เพื่อสิเอาขึ้นรถไถ เอาเมือปั่นอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
หลังจากที่หาบได้อัน 2-3หาบแล้วเนาะพี่น้อง ป๊าด ตอนนี้ถือว่า
Okay.
เมื่อยขนาดพี่น้องเอ้ย หนักซ้ำ เข่าก็หนักหนัก เมื่อยหลาย อากาศก็ครึ้มๆ บ่มีแดดแต่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
หลังจากที่ขนขึ้นมากองไว้แล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็มาขนขึ้นไปใส่รถไถเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิเอาเมือปั่นอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่นา รถปั่นเพิ่นมาบ่ได้ ทางมันก็ยังเข้าบ่ได้พี่น้อง เมื่อขนขึ้นเต็มรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ก็ได้แก่เข้าเมือบ้าน ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ มามัดข้าวช่อยแม่อยู่บ้านมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ